บรรเทาอาการปวดเข่าด้วยสมุนไพรครับ หนึ่ง เมล็ดลำไยครับ ปัจจุบันพบว่าสารสกัดเมล็ดลำไย มีสารประกอบโพลีฟีนอล สาม ชนิดที่สูงมากครับ ได้แก่ แกลลิก เอลาจิก และเคอร์ซิติน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่ดี เมล็ดลำไยในทางแพทย์แผนไทย มีสรรพคุณช่วยในเรื่องการแก้ปวดครับ สอง ขิงครับ ช่วยลดการอักเสบและบรรเทาอาการปวดครับ การศึกษาประสิทธิผลของขิงในการลดปวด รูปแบบแคปซูลและยาทาภายนอกร่วมกับสารสกัดไพลสามารถลดปวดได้ครับ สาม ขมิ้นชันครับ มีสารสำคัญในกลุ่มเคอร์คูมินอยด์มีฤทธิ์ต้านการอักเสบในทางการแพทย์แผนไทย นำขมิ้นชันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในลูกประคบสมุนไพร ซึ่งลูกประคบสมุนไพรต้องนำไปนึ่งในหม้อนึ่งไอน้ำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก่อนนำมาประคบครับ ความร้อนและสารสำคัญหรือน้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพรจะช่วยบรรเทาอาการปวด ลดบวม ลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ การติดขัดของข้อต่อ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ซึ่งมีผลช่วยในการบรรเทาอาการปวดเข่าได้ครับ สุดท้ายนี้ สมุนไพรทั้งสามชนิด มีสรรพคุณในการช่วยบรรเทาอาการปวดเข่าได้นะครับ มีข้อมูลวิชาการสนับสนุนสรรพคุณดังกล่าว แต่อย่างไรก็ตาม เพื่อให้เกิดประโยชน์ที่สูงสุด และใช้สมุนไพรได้อย่างถูกต้อง ควรสอบถามข้อมูลจากแพทย์แผนไทย ในหน่วยบริการของรัฐใกล้บ้านนะครับ